นี่นะคะอยู่ในนี้24 ชั่วโมง ว้าวว้าวในนี้ใช่ไหมเปิดประตูมาได้ พี่จะมีกุญแจไว้ด้วย นะเย็นสบายนะ แล้วพี่เขาแม่เขาปิดไฟแล้ว ในนี้พี่สวยไหม พี่ดูนะดูตรงนี้นะพี่จะยืนให้ดู ยืนจะได้ไหมเนาะยืนจะได้ ยืนจะได้ไหม เห็นแล้วไหม จะยืนได้ไหม โอ้ยเอ้ยจะยืนไม่ได้แล้ว นี่นะขนมอยู่บนตัว โอ้ยเจ็บ เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บมาก นี่นะพื้นที่เราจะนี่นะ โอ้โห Amazing เนี่ยไฟเราดูนี่นะ ว้าวว้าวว้าว ดูนี่มันจะมีสองไฟ นะพี่จับไม่ได้เลยโอ้ใส่แต่ทางนี้เป็นกระจก โหพี่เย็นมาก เย็นมาก ข้างนอกเย็นมากเย้ จะดูนะ1 2 3โอ้ย โล่งมากเลยโล่งมาก จะมานะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลบอีก รับอีกนะจ๊ะ ตึ๊ด